สวัสดีครับพบกับเรายกบ้านซิ่ง อี พี ยี่สิบแปด ครับผม วันนี้เดินทางมาถึง อี พี ยี่สิบแปด กันแล้วนะครับผม งาน เปลี่ยนเสายกสูงนะครับผม นี่ครับ เสาแตกนะครับผม
ห้ามมาแล้ว
นี่เสาแตกครับผม
มาดูเสียบแล้วหนู
เราชมการยกและเทเสานะครับผม ครับผมตอนนี้ก็กำลังทำการยกนะครับทีมงานเราทำการยกขึ้นไปเนี่ยนะครับผม แล้วเก่า ครับผมเดี๋ยวไปชมการเทเสานะครับผม ครับผม ตอนนี้ก็ได้ยก เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม จากระดับเก่านี้ขึ้นไปนะครับผม นะครับ ข้างล่างจะโปร่งโล่งเลยนะครับ เดี๋ยวไปชมการเทเสานะครับผม ครับผม ครับตอนนี้ก็ทำการ ยกและเทเสาเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยกบ้านซิ่ง อี พี ยี่สิบแปด นะครับผม นะครับออกรูปแบบงานออกมาจะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเจ้าของบ้านก็ทำการใส่ดินครับใส่ดิน เท่าบันไดนี้นะครับให้เท่ากับบ้านหลังนู้นนะครับ เพื่อไม่ให้บ้านน้ำจากบ้านหลังนู้นไหลเข้ามาในบ้านหลังนี้ครับ ที่เรายกนะครับนี่นะครับ นะครับบริเวณ เทเสาออกมาก็จะเป็นรูปแบบนี้ ขอบคุณครับยกบ้านซิ่ง อี พี ยี่สิบแปด ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามมาด้วยนะครับผม ครับผมต่ออีกนิดนะครับถ้าใครสนใจนะครับผมนี่ครับ โปรโมทนิดนึงครับนะครับ จดเบอร์ได้เลยนะครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ